ซิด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 โตทั่วไทย ซิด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 โตทั่วไทย ซิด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 โตประเทศไทย ซิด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 โตโตไว
สวัสดีครับท่านเกษตรกรครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการกูรูเกษตรของเรานะครับก็นำเข้ามาสู่ประเด็นของปาล์มน้ำมันซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่ หลายๆท่านให้ความสนใจนะครับเมื่อก่อนนี้ปลูกกันอยู่ในเขตภาคใต้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ภาคกลางภาคเหนือก็มีนะครับแต่การเพิ่มผลผลิตของปาล์มน้ำมันนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นผมต้องขออนุญาตเรียนปรึกษาท่านอาจารย์สันบุญเจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเกษตรกรครับ
ครับอาจารย์ครับในประเด็นปาล์มน้ำมันเนี่ยนะเราก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ปาล์มน้ำมันเนี่ยจำเป็นจะต้องให้มีทลายเยอะ
ครับ
แล้วก็ได้ทลายใหญ่นะ
ครับ
แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในช่วงหนึ่งของปาล์มในแต่ละปีก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงที่เกษตรกรบ่นว่าแล้ง
ครับ
แล้วก็มีปัญหาว่าไม่ออกทลายหรือมีทลายตัวผู้นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งจุดเนี้ย
จะแก้ไขยังไง
จะแก้ไขอย่างไร
ครับ
ครับ
ครับก็ ต้องขออธิบายอย่างนี้นะครับว่า ปาล์มน้ำมันเนี่ยในข้อเท็จจริงก็คือเขาจะมีโอกาสออก ใบใหม่นะครับ
ครับ
อย่างต้นที่มีอายุต่ำกว่า3ปีครึ่งหรือ3ปีลงมาเนี่ยนะครับเขาจะออกทุกๆ10วัน หมายความว่า1เดือนเนี่ยเขาจะออก3ใบ
ครับ ครับ
นะครับก็ดูว่าเขาจะออกทีหลังจากที่เขามีอายุประมาณ5ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะออกประมาณ22วันต่อใบ
ครับ
นะครับทีนี้ นี่คือรอบปกติเพราะฉะนั้นเกษตรกรนะฮะชาวสวนปาล์มเนี่ยก็จะบอกว่าเขาไปตัดปาล์ม
ครับ ครับ
นะเขาไปตัดปาล์มรอบในการตัดปาล์มของเขาก็คือ22วัน นะครับเพราะว่าออกมา1ใบแล้วก็นับวนไปเรื่อยๆนะครับพอ22วันก็จะออกมาอีก1ใบนะครับทีนี้
ครับ
ใน1ใบที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ถ้า อุณหภูมิ ดีนะครับลมและก็ปุ๋ย
ครับ
นะฮะความพร้อมความชื้นสัมผัสในอากาศดีนะฮะโอกาสที่เขาจะออกมาเป็นตัวเมียเนี่ยสูง
ครับ
นะครับแต่ถ้าปัจจัยสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะครับก็จะทำให้สารตั้งต้นที่จะเปลี่ยนเขาไปเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็คือฮอร์โมน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฮอร์โมนของเขาไม่ดีเนี่ยนะครับฮอร์โมนที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะเขาก็จะสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกต้องฮอร์โมนก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวผู้นั่นหมายความว่าเขาก็จะลดอัตราการปรุงอาหารหรือลดอัตราการสูญเสียน้ำหนักต้นนะฮะ
ครับ
ไปสู่ลูกเนี่ยให้น้อยลงเขาก็จะรักษาตัวเองรอด
ครับ
พืชหลายชนิดเนี่ยก็จะทิ้งลูกนะฮะเช่น โกโก้เนี่ยก็จะทิ้งลูกพวกเราจะเห็นว่าพืชหลายชนิดสลัดลูกทิ้งเมื่ออาหารไม่ครบอาหารไม่สมบูรณ์นะครับแต่ปาล์มน้ำมันเนี่ยเขาไม่มีโอกาสทำอย่างนั้นปาล์มน้ำมัน ทุกๆ22วันจะออกมา1ทางนะฮะพอ 1ทางก็จะออกมา1ทลาย
ครับ ครับ
จะเป็นทลายตัวผู้หรือทลายตัวเมีย
หมายความว่าถ้าเป็นทลายตัวเมียเนี่ยถ้าเป็นตัวเมียแล้วเนี่ยอาหารพอไม่พอเนี่ยก็ไม่ทิ้ง
นะครับ ครับ ก็ ไม่ทิ้งนะครับก็ไม่ทิ้งเพราะเขากว่าที่จะมาเป็นตัวเมียวันนั้นเนี่ยก็ต้องนับย้อนหลังไปประมาณเกือบเกือบ30เดือน นะครับเกือบเกือบ30เดือนว่าไอ้ตาดอก
อืม
ครั้งแรกที่ออกมา1เซลล์เนี่ยนะฮะเหมือนมันเลือกเพศอ่ะเด็ก
ครับ ครับ
คลอดวันนี้ต้องนับถอยหลังไป9เดือนณ9เดือนตรงนั้นเนี่ยพอเขาปฏิสนธิเขาก็จะ เป็นตัวอ่อน
ครับ
เมื่อ ถึงระยะเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเขาก็จะเลือกเพศแล้วว่าเขาจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายทีนี้ในปาล์มน้ำมันเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับทีนี้พอ1ใบออกมา1ทลายเรามีโอกาสที่จะทำให้ บังคับให้เขาเป็นตัวเมียให้มาก
ครับ
นะครับแล้วก็ในกระบวนการเดียวกันเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยออกเร็วขึ้นเช่นจาก22วันเหลือ18วัน
ครับ
นะครับหรือนะครับถ้าสมบูรณ์จริงๆมีน้ำพร้อมอะไรพร้อมเนี่ยก็จะออกทุกๆ15วัน
อืม
นั่นหมายความว่าจาก15วันจาก22ลดลงเหลือ
ครับ
15มาประหยัด1อาทิตย์
ครับ
ปีหนึ่ง12เดือนเขาคูณ2ก็ได้
24
24นะฮะแต่ถ้า18เนี่ยนะ18วันหรือ22วันเนี่ยก็จะทิ้งช่วงห่างออกไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วเรโชหรือสัดส่วนที่จะเป็นดอกตัวผู้ดอกตัวเมียก็ห่างออกไปผลผลิตก็จะได้น้อยแต่ถ้าเรามองว่าทุกๆ15วันเราทำไม่ได้1ใบเราทำไม่ได้1ทลายแล้วเราทำไม่ได้ตัวเมียสัก 75% 80% ขึ้นไป เกษตรกรก็จะได้น้ำหนักดีนะครับจะได้ผลผลิตดีแล้วก็ในขณะที่เราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็โดยปกตินะฮะอย่างในกรณีที่บริษัทแนะนำให้ใช้โบอิงนะฮะซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ไปเปลี่ยน
ครับ ครับ
ไปบังคับให้เขาเป็นตัวเมียนะครับ
ครับ
ไอ้เทคโนโลยีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ในพืชเนี่ยมันมีหลายๆตัว
ครับ
แต่ไอ้คำว่าหลายตัวเนี่ยหมายความว่าในแต่ละฮอร์โมนเนี่ยนะครับในแต่ละตัวเนี่ยก็จะตอบสนองต่อพืชแต่ละชนิดแตกต่างกันนะครับถ้าเราใส่หยอดลงไปในคอ
ครับ
นะครับ3 เดือนถัดมานะฮะลูก ที่ติดทลายอยู่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าลูกจะใหญ่ขึ้น
ครับ
เต่งขึ้นมันขึ้นนะฮะเนื้อที่จะให้ผลผลิตเนื้อที่จะเอามาคั้นเป็นน้ำมันเนี่ยจะหนาขึ้นใหญ่ขึ้น
เพราะสาเหตุอะไรครับอาจารย์
หมายความว่า เม็ดมันใหญ่ขึ้นอ่ะมันไปขยายลูก นะครับมันไปขยายลูกมันตอบสนองทันทีนะครับทีนี้ถ้าเลยใส่วันนี้
ครับ
ถัดไปอีก6เดือนเราจะเห็นว่าไอ้บันชิ่งนะหรือไอ้ทลายมันเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับโดยปกติเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นประมาณ 30-40% ท่านเคยได้อยู่ประมาณ9กิโล10กิโลก็จะขึ้นไปเป็น15กิโล
ครับ
นะครับท่านเคยได้อยู่20กิโลก็26กิโล27กิโลอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วหลังจากที่6เดือนไปแล้วเนี่ยเขาเริ่มมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเพศ
ครับ
นะฮะเขาเริ่มมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเพศว่าเป็นการบังคับให้เขามีสัดส่วนของเพศ
มันบังคับทีนี้เกษตรกรหลายๆท่านต้องสงสัยว่าแล้วมันบังคับช่วงไหนอย่างไรอะครับอาจารย์
ครับ ครับคือฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เมื่อเข้าไปสู่ตัว ต้นแม่นะฮะต้นปาล์มแล้วเนี่ยนะครับไอสารตั้งต้นที่จะไปเป็นดอกเนี่ยนะฮะมันก็เป็น
ครับ
ภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่า acetyl CoA นะฮะ acetyl CoA เนี่ยพอเขาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีทั้งหมด15ขั้นตอนไอ้ขั้นตอนที่5ที่6เนี่ยถ้ามีฮอร์โมนหรือสิ่งเร้าชนิดนี้ก็จะเบนไปเป็นเพศเมียหรือถ้ามันมีเช่นอุณหภูมิสูงอาหารไม่พอลมพัดจัดความชื้นสัมผัสน้อยเขาเริ่มมีสัญญาณบ่งบอกว่าในรอบต่อไปหรือในฤดูกาลที่จะติดลูกเหมือนนี้เนี่ยจะเกิดภาวะวิกฤตต่อตัวต้นแม่
ครับ
ไอ้ธรรมชาติตรงจุดนี้ก็จะป้องกันตัวเองเขาก็เลยจะเปลี่ยนไปเป็นตัวผู้เพราะตัวผู้บานดอกปุ๊บก็ฝ่อก็เหี่ยวก็ไม่ต้องดูแลลูกนะครับก็เลยจะไปเป็นตัวผู้นะครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ ใส่ปัจจัยที่เบี่ยงเบนให้เขาเป็นตัวเมียให้มากเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาตัดสินใจว่าณถึงวิกฤตว่าความ ปุ๋ยไม่พอความร้อนสูงความชื้นสัมผัสในอากาศ ต่ำนะฮะ แห้งแล้งนะฮะลมพัดจัด ประเภทนี้หรือบางครั้งเนี่ย ฟ้าคลึ้มฝนตก ติดต่อกัน 6-7 วัน 10 วันนะฮะแสงแดดไม่พอก็จะไปมีผลต่อการติดลูกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราก็ใส่ฮอร์โมนตัวเนี้ยป้องกันแล้วก็เบี่ยงเบนให้เขากลายไปเป็นตัวเมียหรือบังคับให้เขาเลี้ยวทางเนี้ยเลี้ยวไปทางที่จะเป็นตัวเมียครับ
ครับทีนี้ถ้าเราใส่วันนี้เนี่ย
ครับ
เราจะดูผลว่าไอ้ตัวที่จะบังคับให้เป็นตัวเมียเนี่ยจากที่แทนที่เขาจะเป็นตัวผู้แล้วเขาตัดสินใจเป็นตัวเมียเนี่ย
ครับ
เราจะดูผลได้ชัดเจนตอนไหนครับ
ต้องเลยปีไปนะฮะถ้าสมมุติว่าใส่วันนี้เนี่ย ต้นปาล์มที่ไม่ออกลูกหรือมีแต่ตัวผู้นะฮะสุขภาพไม่ดีหรือว่าที่เราไปเจอกันบ่อยๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เราใส่ปุ๋ยให้ครบนะฮะแล้วใส่ฮอร์โมนคุณวุฒิจะสังเกตเห็นว่า หลังจากนั้นนะฮะที่ไปเห็นมากี่เดือนฮะที่ลูกดกเต็มคอเลย
ครับ ครับก็ เกินปี
เกินปี
ครับ
นะฮะนั่นแหละเกินปีเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ใช้ไปลักษณะอย่างนี้เนี่ย ให้สังเกตนะครับว่า3 เดือนแรกเนี่ย เม็ดในทลายจะใหญ่ขึ้นน้ำหนักจะเพิ่มขึ้น6 เดือนต่อมาทลายจะใหญ่ขึ้นนะฮะ1 ปีต่อมาก็จะกลายมาเป็นเพศเมียหรือ ทลายตัวเมียในคอเนี่ยมากขึ้นพอครบรอบประมาณปีครึ่งขึ้นไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของตัวเมียเนี่ยจะสูงละ
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าอาจารย์กำลังมองว่าบอกว่า ฮอร์โมนที่จะเหนี่ยวนำทลายตัวเมียทลายปลาให้เป็นตัวเมียเนี่ย มันมีระยะเวลา
ครับ ในการทำงาน
ในการทำงานครับ
ครับแต่ก็คุณตัดสินใจเกษตรกรตัดสินใจใส่วันไหนก็ได้นะครับเพราะว่าทุกๆ15วันทุกๆ18วันเขาจะออกมา1ทลายท่านอย่าลืมว่าไอ้ทลายที่ยังอยู่ในคอตรงนั้นน่ะหรือใบที่ยังอยู่ในคอเนี่ยในซอกใบนั้นน่ะมันจะมีเซลล์แรกหรือตาแรกออกมาแล้วว่าเป็นตาทลาย นะฮะเพราะทุกใบจะมีทลายครับแน่นอนหลังจากอายุ3ปีขึ้นไปเนี่ยทุกใบจะมีทลาย
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ทลายนั้นเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ถ้าเกิดเราสามารถเหนี่ยวนำให้เป็นตัวเมียแล้วนะฮะทีนี้ลักษณะทลายเนี่ยผมสังเกตแล้วว่าปาล์มน้ำมันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีลักษณะทลายที่บางทลายกลมดิกเลย
เนี่ย ครับ ครับ
บางทลายก็เป็นเหมือนเม่นเลยครับ
ครับ
ไอประเด็นตัวเนี้ยฮะ ประเด็นที่เป็นเม่นเนี่ยเรา
ครับ
แก้ไขหรือปรับปรุงให้มันกลมได้ไหมฮะ
อันนี้เนี่ยอยู่ที่ปุ๋ยกับ อาหารรอง นะครับปุ๋ยกับอาหารรองคือความสมบูรณ์
ครับ
กับความสมบูรณ์เต็มที่นะครับในขณะที่สมบูรณ์เนี่ยก็อาจจะออกมาแล้วเบียดออกมาได้ไม่เต็มที่อย่าลืมนะครับว่าไอ้หางหนูของปาล์มเนี่ยในหนึ่งหางหนูเนี่ยก็จะมีลูกหลายๆลูกเพราะฉะนั้นเขาก็จะเบียดกันออกมานะครับทีนี้ถ้าอาหารสมบูรณ์นะฮะอาหารรองสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะเบ่ง
ครับ ครับ
ออกมาเป็นทลายกลมเหมือนขนุนเลย นะครับแต่ถ้า
อืม
อาหารไม่สมบูรณ์นะครับหรือ ขาดธาตุใดธาตุหนึ่งนะฮะเมล็ดบางส่วนก็จะลีบ
ครับ
นะครับหรือบางครั้งเนี่ยทลายเน่า
อืม
นะครับเกิดเชื้อราโจมตีนะฮะเหล่านี้เนี่ยเป็นลักษณะอาการที่เกิดจากการขาด
ครับ ขาดธาตุอาหาร
ธาตุรอง ขาดธาตุรองนะครับทีนี้ธาตุรองเนี่ยกับธาตุรองเนี่ยก็ต้อง
ทีนี้ ในสวนปาล์มครับ
อย่านึก คือจะนึกเอาเองไม่ได้นะครับว่าธาตุรองมันต้องมี1 2 3 4 เรโช สัดส่วนที่ควรจะเป็นไอ้ธาตุรองเนี่ยพืชต้องการนิดเดียวแต่ต้องการแล้วก็เรโชที่ให้
ครับ
ระหว่างความเป็นพิษกับความสมบูรณ์เนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะฮะเหมือนเกลือที่เราใส่แกงอ่ะ
ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แกงขาดเกลือไม่อร่อยแต่ถ้าใส่เกลือเยอะ
ครับ ครับ
กินไม่ได้แล้วถ้าใส่เกลือเยอะนะครับไปแก้ให้แกงไม่เค็มเนี่ยแก้ยากอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วฮะเพราะว่า เกษตรกรหลายๆท่านนะที่ปลูกปาล์มอยู่เนี่ยผมเข้าใจนะฮะหลังจากที่ผมได้สัมผัสมาเนี่ยมีทุกท่านรู้จัก โบรอนรู้จักแมกนีเซียมนะฮะแล้วก็มีการซื้อมาใส่ต่างหากกันตามที่ เข้าใจว่าสวนของตัวเองมีอะไรขาดหยอดข้างบนบ้างหยอดข้างล่างบ้างนะครับ แต่ว่าปริมาณที่หยอดเนี่ยจะถูกต้องสมบูรณ์แค่ไหนเนี่ย คิดว่าตรงนี้อาจารย์ให้คำแนะนำได้ไหมฮะ
จากการที่เราคำนวณนะครับว่า
ครับ
เรา reset เลยว่า ดิน นะครับ00ยิ่งสวนปาล์มที่ปลูกมานาน
ครับ
นะฮะและสวนปาล์มที่ replant คำว่า replant นี่หมายความว่าปาล์มปลูกใหม่
ครับ
นะครับท่านปลูกมาแล้ว20ปีท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วไม่รู้กี่ตัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ท่านไม่เคยใส่ธาตุรองเลยนะครับเกิดฝนตกเกิดการชะล้างเกิดการดูดซับจากต้นปาล์มแล้วก็เอาไปปรุงเป็นทลายปาล์มเอาไปใช้ประโยชน์ตอนนี้ดินเริ่มจืดนะครับดินเริ่มหมดคุณภาพนะครับทีนี้ถ้าท่านไม่ใส่
อืม
นะครับก็ผลผลิตก็ยิ่งตกต่ำลงทีนี้ถ้าท่านใส่ก็จะต้องใส่อย่างมีวิชาการรองรับนะครับว่า
ครับ
ในกระบวนการ1ตันของปาล์มสดนะฮะเขาจะต้องใช้ N เท่าไหร่ยูเรียเท่าไหร่แอมโมเนียมซัลเฟตเท่าไหร่ใช้ฟอสเฟตเท่าไหร่ใช้โพแทสเซียมเท่าไหร่แมกนีเซียมเท่าไหร่ใช้จุลธาตุธาตุรองเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะให้ได้องค์ประกอบที่สมบูรณ์นะครับใน1ตันของปาล์มสดอย่างเงี้ย เขามีการคำนวณมานะฮะว่าอันเนี้ยต้องใช้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นจากการคำนวณตรงนี้บริษัทก็จะเผื่อขาดแล้วก็ คิดตาม ratio คิดตามสัดส่วนที่พืชต้องการนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไออาหารรองเนี่ยมันเปรียบเสมือนเครื่องแกง
อืม ครับ
เปรียบเสมือน premix เครื่องแกงถ้าเครื่องแกงเผ็ดมากไป ก็ไม่อร่อยนะเค็มมากไปก็ไม่อร่อยนะฮะอันนี้ใส่ขมิ้นมากไปก็ไม่อร่อยอันนี้ใส่ตะไคร้หรือพริกไทยมากไปก็ไม่อร่อยเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ที่สัดส่วนเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ส่วนของ premix หรือส่วนของธาตุรองตรงจุดนี้มีความสำคัญว่าต้องมีความรู้ความเข้าใจความต้องการของพืชชนิดนั้น
ครับ ครับจากข้อมูลที่อาจารย์สรรให้มาเนี่ยผมสรุปความได้ว่าในการทำให้ปาล์มเพิ่มผลผลิตสูงเนี่ยนะ ประการแรกหนึ่งเราต้องทำให้เขามีทลายตัวเมียออกให้มากที่สุดนะโดยใช้ฮอร์โมนช่วยได้นะเหมือนเช่นกับการใช้พืชชนิดต่างๆหลังจากนั้นนะคุณภาพของทลายที่จะดีนะกลมสมบูรณ์ได้น้ำหนักเนี่ยมันต้องไม่ขาดธาตุอาหารรองนะซึ่งเรามีธาตุอาหารรองที่ ปรุงสัดส่วนไว้ให้พอดีกับปาล์มน้ำมันแล้วนะแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของปุ๋ยทางดินที่มี ratio N ต่อ P ต่อ K เนี่ยอยู่ใน ratio 2 ต่อ 1 ต่อ 5 ที่อาจารย์ให้มานะทีนี้ จาก 3ประการนี้เนี่ย อาจารย์บอกว่าถ้าสวนที่ทำแบบนี้เลยเนี่ย ดูแลแล้วก็การให้ปุ๋ย ครั้งละ8กิโลต่อต้นแบ่งเป็น3โล3โล2 โลเนี่ย
ครับ 8กิโลต่อปี
ต่อต้นต่อปีนะครับ3 3 2เนี่ย
332ครับ
จะทำให้ได้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูงอย่างต่อเนื่องถูกต้องไหมฮะ
สูงต่อเนื่องฮะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก5ตัน
ถ้าเกิดทำแบบนี้ นะเฉลี่ยอยู่ที่5ตันนะ
ครับทีนี้บางบริษัท
ทีนี้
บางฟาร์มที่ก็มีระบบน้ำดีๆเนี่ยก็ขึ้นไป6ขึ้นไป7นะครับ
ครับ นะครับทีนี้ท่านเกษตรกรเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพอดีว่าเรามีโอกาสที่มีสวนปาล์มน้ำมันที่ได้โอกาสใช้
ครบ
ฮอร์โมนครบใช้พรีมิกใช้ตัวธาตุอาหารรองตาม ratio ที่แนะนำนะครับให้ปุ๋ยต่อเนื่องนะเราก็เลยจะถือโอกาสนี้เนี่ยลงไปเยี่ยมสวนซึ่งสวนนี้เนี่ยเราได้ไปให้ทีมงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูซิว่า ผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับซึ่งสวนนี้อยู่ที่จังหวัดตรังนะอำเภอห้วยยอดซึ่ง ผู้ที่รับหน้าที่ตรงนี้ก็เป็นคุณพิมพ์กุลนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณพิมพ์กุลที่รับอาสาเข้าไปพบกับเกษตรกรเจ้าของสวนปาล์มที่อำเภอห้วยยอดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ จะยกโอกาสให้คุณพิมพ์กุลได้สอบถามซักถามเกษตรกรเจ้าของสวนว่าใช้ของผลิตภัณฑ์ตามม้าน้ำตามเงื่อนไขทางวิชาการที่อาจารย์สารแนะนำว่าทำให้ทลายเยอะทำให้ทลายใหญ่การให้ปุ๋ยทางรากที่สมบูรณ์เนี่ยจะได้ นะผลผลิตสูงแล้วก็ได้อย่างต่อเนื่องจริงหรือไม่นะครับไปพบกันเลยครับ
โบอิ้ง800 ปาล์มต้นเตี้ยใบตั้งออกดอกตัวเมีย สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทางรายการกูรูเกษตรได้สัญจรมาที่ภาคใต้ของเรานะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นจังหวัดตรัง
ครับ
ค่ะ
อำเภอห้วยยอด
ครับ
ไม่ทราบว่า ที่ตรงนี้เนี่ยเขาปลูกปาล์มเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะเหรอฮะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณวุฒิชัยหรือว่าผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทซิตโต้เนี่ยช่วยแนะนำเกษตรกรให้รู้จักกับเจ้าของสวนได้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับท่านนี้ก็เป็นพี่สุชาดานะฮะเป็นลูกค้าของทางซิตโต้ที่
ได้ค่ะ
ค่ะ
ซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้นะฮะสำหรับปาล์มน้ำมันเนี่ยก็จะมีตัว
ค่ะ
ฮอร์โมนชื่อว่าโบอิ้ง800 นะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็ พี่สุชาดาเริ่มใช้มาก็พอสมควรแล้วล่ะตัวนี้
ค่ะ
ก็
ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะ
ครับ ครับเกือบ2 ปีแล้วแต่ที่เราแนะนำติดตามมาถ่ายทำรายการที่สวนนี้เพราะว่า
ค่ะ
ระหว่างปีเนี่ยเราก็ได้ทราบความเคลื่อนไหวว่าสวนของพี่สุเนี่ยเวลาส่ง
ค่ะ
ในช่วงที่ปาล์มน้ำมันขาดแคลน ก็จะมีสวนของพี่สุเนี่ยได้ส่งลานอยู่ตลอดนะครับ
อ๋อ
เพราะร้านเธออยู่ตรงนี้เอง
ในช่วง อ๋อลานเทอยู่ใกล้ๆนะคะ
ลองไปถามได้เลย
ครับครับ
ซึ่งถ้าในช่วงของแล้งเนี่ย
ครับ
หลายๆสวนก็ผลผลิตขาดช่วง
น้อยน้อย
ครับ
นะคะแต่ของคุณสุชาดาก็
แต่ก็
ได้ต่อเนื่อง
ยังมีผลผลิตส่ง
ครับ
ส่งทั้งวันเลย
ได้ส่งทั้งวัน
ทำไมเป็นอย่างนี้คะคุณสุชาดา
<laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกันเรา
เออ
อ๋อ
เอาใจใส่แล้วก็เรา
เอาใจใส่
อ๋อ
ก็ดูแลดีมา
ครับ
อ๋อ
ตลอด
การเอาใจใส่ดูแลเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ผลผลิตต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ กับการใช้ผลิตภัณฑ์ทางบริษัทซิตโต้
ครับ
ค่ะ
ม้าน้ำนะคะ
หลักฐานยังผมเห็นหลักฐาน
หลักฐานยังมีอยู่เหรอคะ
เนี่ย
ยังมีอยู่
ต้องให้ดู
นะตัวนี้ครับ
<laughs> แล้ว
เพราะว่า
หลักฐาน เดี๋ยวหยิบให้ดู
ทราบว่าเมื่อ2 วันที่แล้วเพิ่งเก็บผลผลิตออกไป
นี่ครับ
ค่ะ
นะคะ
นี่
ทั้งหมดประมาณกี่ไร่นะคะคุณสุ
ตัว
ทั้งหมด ทั้งหมดเฉพาะแปลงนี้หรือ
ค่ะ
ว่าทั้งหมดเลย
แปลงนี้ค่ะ
แปลงนี้ประมาณ7 ไร่
ประมาณ7 ไร่นะคะแล้วเก็บไป2 วันที่แล้วได้ประมาณกี่ตันคะเนี่ย
แปลงนี้เหรอแปลงนี้ผลผลิตมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันอยู่ที่ต้นอยู่
อ๋อผลผลิตยังไม่ค่อยเยอะ เขาก็รออยู่ที่คอต้นอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อเนื่องอยู่ตลอด
ค่ะแต่ว่าถ้าทุกแปลงเอามารวมกันนี่ประมาณ60 ไร่
อ๋อประมาณ 60 ไร่
60 ไร่จะได้ประมาณ10
60 ไร่16 ตันซึ่งทั้งหมด ที่เก็บไป2 วันที่แล้ว
ค่ะ
คุณสุทำไว้มาก
เพราะว่าช่วงนี้นี่แปลงอื่นจะน้อยลง
<laughs> ค่ะ
เพราะมันหน้าแล้ง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่สวนยังสม่ำเสมอค่ะ
ยังสม่ำเสมอครับ
อ๋อได้ผลผลิตอย่างสม่ำเสมอ
ปริมาณยัง 16 ตัน18 ตัน20 ตันต่อครั้งค่ะ
อ๋อ 20 วันเก็บผลผลิตหรือว่า15 วัน
15 15
15 วัน
15 วันเก็บผลผลิต
ครับ
ค่ะ
นะคะได้16 ตัน 15 ตัน
เพราะว่า เพราะถ้าเราเปรียบเทียบจากตอนที่เราไปดูที่สวนที่สุราษฎร์นะอันนั้นคือเพิ่งเริ่มใช้นะเขาก็ใช้ช่วงห่างประมาณ
ค่ะ ค่ะ
18-20 นะแต่ทีนี้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดได้ฮอร์โมนช่วยกระตุ้นความสมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
รอบเขาก็จะเร็วขึ้นนะถ้า15 วันก็เหมือนครึ่งเดือนเก็บผลผลิตครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
นะแสดงว่าใน1เดือนใน1ปีเนี่ยเรามี12เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะโอกาสเป็นทลายคือ24ทลายแต่ว่า 24ทลายเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าใช้ยังไม่ได้ใช้ปัจจัยการผลิตของเราเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เขาจะได้ทลายแค่ประมาณ8 ถึง 10ทลายเองนะฮะ
อ๋อ
จาก
ในรอบของ
20 จากรอบ24 12เดือน 12เดือนถ้าเกิดเรา
12 เดือน 24 รอบในการเก็บผลผลิต
24รอบเนี่ย ครับเขาจะได้แค่ประมาณ8
ค่ะ
ถึง 9ทลายประมาณนี้เองแต่ในกร
8ถึง 9ทลายต่อต้น
ต่อต้น
อ๋อ
นะแต่ถ้าเกิดพอเราเริ่มให้ปัจจัยการผลิตที่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
ปุ๋ยถูกต้องมีฮอร์โมนช่วยนะ
ค่ะ
จาก8เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น12 14นะ
อืม
เราดูจำนวนชั้นของปาล์ม
ครับ นะ
8
เพราะว่า
อ๋อ
ช่วงนี้มันจะเป็น
ครับ
ค่ะ
ทลายหนึ่งชั้นสองชั้นบางต้นก็สามชั้น
อ๋อทลายของเขาอะนะคะที่คอปาล์มเนี่ยจะมี1
ก็ค่ะ
ชั้น2 ชั้นแล้วก็3
ครับ
ชั้นรอ
ครับรอ
รอ
ที่จะให้
ครับเพราะ
รอ
ผลผลิตต่อเนื่อง
ข้างล่างตัดตัวอื่นตัวใหม่ก็แทงขึ้นมา ครับ
อ๋อ
ก็จะ
นู่นตรงนู้นก็เพิ่งโผล่มา
ค่ะ หนึ่งทางก็จะมีหนึ่ง
หนึ่งทลาย
หนึ่งทลาย
ทลายซ้อนกันอยู่
ใช่ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ซ้อนซ้อนกัน
ซ้อน
หนึ่งทางคือหนึ่งทลายอยู่แล้ว
กัน
ค่ะ
อ่า
เพียงแต่ว่าจะเป็นทลายตัวผู้หรือตัวเมียนะแต่ทีนี้
อ๋อ
เนื่องจากว่าคุณสุธดาเนี่ยเข้าใจวิธีการดูแล นะเพราะนั้น คุณสุธดาก็เลยไม่ปล่อยให้เสียโอกาสการเป็นทลายตัวผู้
อ๋อนี่
ใช้ฮอร์โมนเหนี่ยวนำเข้าเป็นทลายตัวเมียเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ตัวเมีย
ด้วย
สูงเนี่ยจากรอบจาก24รอบเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าบางท่านสงสัยว่าแล้วทำให้มันเป็น24ทั้งหมดเลยเป็นไปได้ไหมเนี่ยในความเป็นจริงทำไม่ได้
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยจะต้องมี ฮอร์โมนสะสมของเขาเนี่ยเป็นตัวผู้ออกมาบ้าง
ใช่
นะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบคือจากเดิมได้สัก8ทลายต่อปีต่อต้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาเป็น12เป็น14นะแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงเนี่ยมันก็ขยับขึ้นผลผลิตสูงขึ้นโดยต้นไม่โทรมนะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เอาซะให้มันใกล้ๆ20ทลายเนี่ยถือว่า
ค่ะ
โอเคแล้ว
เพิ่มขึ้นมาเยอะ
อ๋อ
ฮะแค่นี้พอ
โอเคแล้ว
นี่เป็นการเพิ่มผลผลิต
ใช่
ใช่
ครับ
โดยแนวทางของเอาองค์ความรู้
ครับ
ของการรู้จักว่าปาล์มเขามีนิสัยอย่างไรใช่ไหมคะต้องการอาหารแบบไหน
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเขา สร้างตัวที่จะให้ผลผลิต
ครับ
อยู่ในระยะของกี่เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วคุณสุเองก็ได้รับผลผลิตอย่างนี้ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องทั้งปีเลย
ครับ
ต่อเนื่องทั้งปีเลย
ต่อเนื่องทั้งปี
ปกติหน้าแล้งเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยมันจะน้อยแต่นี่เราดูแล้วว่าเมษาเราก็ยังมีปาล์ม
ค่ะ
นะมีสามี
อีก
อ๋อ
ตัดแน่นอน
เราจะมีอีก
ครับ
ทั้งคนอื่นจะน้อยลงแต่เรายังมีอยู่ต่อเนื่องอะค่ะ
ค่ะ อ๋อถึงแม้ในช่วงที่เมษาหลายๆสวนเขาก็ผลผลิตหายลักษณะของการใส่ปุ๋ยของคุณสุอะค่ะปีหนึ่งกี่รอบคะ
ปีหนึ่งประมาณคือ45วันต่อครั้ง
45วันต่อครั้งแล้วปริมาณกิโลล่ะคะ
ค่ะ ก็ประมาณโลครึ่งถึง2 กิโล
กิโลครึ่งถึง
ต่อต้น 2
2
2 กิโล
กิโลต่อต้น
กิโลต่อต้น
ต่อต้นใช่ไหมคะ
คือเราต้องดูผลอะ
45วัน
ค่ะ
ให้ดินมันมีความชื้นแล้วก็ค่อยใส่
ค่ะ อ๋อพอดินมีความชื้นเราก็ใส่
ใส่
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วตัวโบอิ้ง800เนี่ยคุณสุใช้
ก็ประมาณ6 เดือนครั้ง
6 เดือนครั้ง
6 เดือนครั้ง
คือตอนนี้ คุณสุแกเริ่มเข้าใจวิธีการดึงผลผลิตจากปาล์ม
อืม
มองต้นปาล์มเป็นโรงงานหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้องการ input เท่าไหร่คุณสุแกก็จะใส่ต้องการ output เท่าไหร่นะแกก็ใส่
ค่ะ
input เข้าไป
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนดูเรื่องน้ำดูเรื่องอากาศอย่างนี้นะก็พอดูแลเขาดีเดี๋ยวผลผลิต output ออกมาดีเขาก็เลยได้ต่อเนื่อง
ถึงแม้ยางละ
ปาล์มราคาเท่าไหร่ก็
ปาล์มราคาขึ้นลงแต่
เรา
ครับ
คุณสุมีผลผลิต
ตลอด
ต่อเนื่องตลอด
เราไม่ซีเรียสเพราะ
ไม่
เขา
ว่าถ้ามันขึ้นก็เราก็ได้
ซีเรียส
ไ
ค่ะ
ราคา
ด้ขึ้นตรงนั้นมา
แต่ถ้ามันลงเราก็ยังมีผลผลิตเยอะเราก็ไป
ครับ
อ๋อ
เฉลี่ยกันได้ทั้งปี
อ๋อ
นะ
แต่ที่ทำมาไม่ขาดทุนนะ
คิดแบบนี้ถูกต้อง
ค่ะ
เห็นไหม
เพราะว่าเราคำนวณแล้วไม่ขาดทุน
ครับเพราะคิดแบบนี้เขาก็เลยรู้ว่าถึงจะปาล์มราคาลงก็จะเฉลี่ยตรงนี้กลับมาก็เลยได้ทั้งปี
วางแผนยิ่งกว่าหุ้นอีกนะคะ
วางแผน ใช่
ใช่ใช่
วางแผนดีเพราะว่า
เรามีรายได้ออกจากผลผลิตที่ได้จากปาล์มเนี่ย
ใช่
ใช่
มากกว่าที่เราทำหุ้น
สมัยก่อนไม่เข้าใจคือว่าเขาบอกอะไรดีเราก็ใส่ไปปุ๋ยอินทรีย์อะไรเราก็ใส่ไปทำให้เราเหนื่อย
ค่ะ อ๋อ
แต่พอเรามาใช้ตรงนี้ทำให้เราไม่เหนื่อยมากเพราะเรารู้ว่าใส่ปุ๋ยยังไงใส่โบอิ้งใส่มิวแทน เรา
อ๋อมิวแทน
จะไม่เหนื่อย
ค่ะ
มิวแทนเป็นธาตุอาหารรอง
ธาตุอาหารรอง
อ๋อธาตุอาหารรองที่เอามาช่วย
ให้เดี๋ยวเราจะให้ดูสังเกตว่า ปาล์มน้ำมันของพี่สุชาดาเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นหางหนูค่อนข้างสั้น
อ๋อค่ะ
ทลายจะกลม
อ๋อ
สังเกตไหมฮะทลายจะกลมถ้าเทียบกับสวนของ สุราษฎร์เมื่อวานนี้
ค่ะ
มีทลายเยอะก็จริงแต่จะมีหางหนูเยอะ
ค่ะ
นะมีทลายแต่ทีนี้หางหนูจะสั้นทลายจะกลมเนื่องจากว่า พี่สุชาดาได้ใส่ธาตุอาหารรอง ใช้มิวแทนเข้าไปที่ธาตุอาหารรองมันจะทำให้ดูได้ว่าในหนึ่งทลายกลมๆเนี่ยลักษณะเมล็ดเนี่ยจะเท่ากัน
อ๋อ
มันจะ
จะเท่ากันเลยนะ
ลักษณะของ
มันไม่มีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดเล็กในทลายคือทลายเม็ดจะมีขนาดเท่ากันทั้งทลาย
อ๋อ ทำให้เขามีน้ำหนัก
ใช่มีน้ำหนัก
น้ำหนักจะดี
ทำให้คุณภาพของปาล์ม
มันแน่นมันแน่น
ใช่เป็นปาล์มคุณภาพสูง
มีคุณภาพสูง
ครับ
นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาคุณสุเองก็ยอมรับว่าการที่เราวิ่งตามสถานการณ์ที่คนโน้นพูดว่าดีคนนี้พูดว่าดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยปาล์มเขาจะมีสองเพศอยู่ในตัวในต้นเดียวของเขา
ใช่ใช่
แล้วเขาก็จะสามารถที่จะ แสดงอาการของการเป็นปาล์มที่ออกผลผลิตให้เราแล้วนำส่งตลาดได้เนี่ย โดยการใช้ โบอิ้ง800 เข้าเป็นตัวช่วย
ไอ้โบอิ้ง 800 โบอิ้ง800 เหนี่ยวนำให้เป็นทลายเมีย
นี่ซองยังใหม่อยู่เลย
อ๋อโบอิ้ง800ซองยังบันทึก
ฮะ ครับ
<laughs> ซองยังใหม่
ยัง
เลย
อยู่เลย
ตกอยู่
ใหม่เลย
คือว่าต้องการจะได้รู้ว่าต้นนี้เราใส่อะไรอย่างเงี้ยจะได้เวลาเราใส่จะได้ไม่หลง
นะคะ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเป็นคนใส่เองด้วย
อ๋อเป็นคนใส่เองด้วยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเกษตรกรหลายๆหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าใจถึงตัวธาตุอาหารรอง
ครับ ครับ
ซึ่งเราเองก็ไม่ จริงๆรู้แต่ว่าเนี่ยดินเนี่ยปลูกปาล์ม
ไม่ ต้องบอกงี้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยธาตุอาหารรองจริงๆแล้วเกษตรกรสวนปาล์มเนี่ยรู้จักดีนะ
อ๋อเหรอคะ
รู้จักดีกันมาก่อนว่าต้องใส่โบรอนต้องใส่แมกนีเซียมเนี่ยรู้จักกันมาก่อนแต่
อ่าใช่ เมื่อก่อน
อ๋อ
เป็นเหตุผลว่า เมื่อก่อนก็ใส่นะฮะมีการซื้อใส่
เมื่อก่อนก็ใส่แต่ว่า
อ๋อคุณสุใส่
เนี่ยทำงานหลายรอบไงมัน
ค่ะ
ครับ
เหนื่อย
ค่ะ
บางทีใส่ปุ๋ยอินทรีย์เอารอบหนึ่งใส่ไปแล้วอ้าวไม่รู้ธาตุอาหารรองพอไหมไปซื้อแมกนีเซียมมาใส่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ใส่อีกรอบหนึ่งเอาโบรอนขาดอีกเอาใส่โบรอนอีกรอบหนึ่งแต่พอมาใช้ไอ้ตัวนี้มิวแทน
อืม อืม มิวแทน
ค่ะ
รอบเดียวปีหนึ่งซองเดียว
ปีหนึ่งใส่ทีเดียว
อ๋อปีหนึ่งถุงเดียว
ถุงเดียวจบ
จบ
น้ำหนักเท่าไหร่คะคุณพุทธ
จบ ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลปีหนึ่งถุงเดียว
อืม ครับ
รวมเสร็จเรียบร้อยเลย
ครับ
ค่ะ
ให้ตลอดทั้งปี
ทั้งปี
ครับ
นะคุณก็
อืม
ไม่ต้องทำงานสองรอบ
ดูดซึมเข้าไปเองเลยแล้วทำงานง่าย
ครับ ครับ
ทำงานง่าย
ปีหนึ่ง
คือ
แล้วก็
ทำ
ต้องบอก background ก่อนว่าพี่สุชาดาเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วย
อ๋อ
แกก็เลยคำนวณว่าอ้าวถ้าเกิดว่า บางท่านอ่ะมองว่าเฮ้ยถุงครึ่งกิโลราคาเท่านี้เทียบกับราคาปุ๋ยแพงไหม
เขาจะบอก แพง
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดนักเศรษฐศาสตร์คิดเนี่ย
อ่า
ค่าแรงเท่าไหร่วิธีคิดเท่าไหร่วิรอบการใส่พอคำนวณออกมาแล้วอ้าวคุ้ม
เรามาเฉลี่ยปีหนึ่งอ่ะเราก็ออกมาหนึ่งทลายแล้วก็คุ้มแล้วเกินมาหนึ่งทลายสองทลายยิ่งคุ้มใหญ่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ่าฮะ
อ่า
กับการที่มาวิ่งใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทีหนึ่ง
เราไม่ต้องไป
อ่า
ใส่แคลเซียมทีนึงโบรอนทีนึง
นั่นแหละครับ
อ่า
เสียเวลามา
เสียเวลา
ครับ
สวน
แล้วก็เราไม่รู้ว่าปริมาณที่เราใส่นี่มันตรงกับที่พืชต้องการไหมแต่ว่าพอเราใส่อย่างเงี้ยคุณทางบริษัทเขาคำนวณมาแล้วว่า1
อ๋อ
ปีต้องการเท่านี้
นักวิชาการของทางบริษัทซิตโต้
โอเค
ครับ
ประเทศไทยได้คำนวณบริหารจัดการเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย
เพราะ ใช่ใช่
แล้วก็แพ็คเป็นถุงมาเลยคุณมีหน้าที่เอาไปฝังอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะใช่
ครับ
โอ้โห
สิ่งที่ซิตโต้ช่วยไม่ได้คือราคารับซื้อเท่านั้น
อ๋อ
ราคาอันนี้มัน
ทุกๆสิ่งนะคะ
<laughs> ครับ
อยู่ที่เรา
ที่พูดมาแล้วทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มแล้วก็
อ่า
มีเงินเต็มกระเป๋าแล้วก็ยังมีเงินรออยู่ที่ต้นปาล์ม
อ่า
ค่ะ
ใช่
ของเกษตรกรชาวสวนปาล์มเนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องสบายใจได้นะคะถ้าสวนปาล์มท่านไหนนะคะประสบปัญหา
ค่ะ ค่ะ
การบริหารจัดการต่อเนื่องไม่ค่อยลงตัวนะคะ ต้นทุนของการหาปุ๋ยหาแรงงานหา วัตถุดิบต่างๆที่เอามาช่วยทำให้เพิ่มผลผลิตไม่มีติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทรข้างล่างหรือว่าติดต่อไปที่คุณณัฐชัยเองเบอร์โทรอะไรนะคะส่วนตัว
ครับ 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 0819280335นะครับเราก็จะแนะนำได้
แล้ว ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติมาที่
ทีนี้
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังถ้ามาที่ห้วยยอดเนี่ย จะมีลานที่พี่สุส่งประจำเนี่ยแวะเยี่ยมถามลานดีกว่าว่า
ถามที่ร้านได้เลย
อ๋อแวะเยี่ยมถามที่ลานเลยนะคะ
ปาล์มคุณสุเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยอยู่ตรง
ครับครับยินดีเลยครับ
ใกล้ๆ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ
ซิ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 โตทั่วไทย
ทางรายการก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่ให้โอกาสแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็
ซิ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 โตทั่วไทย
ขอบคุณบริษัทซิตโต้ประเทศไทยจำกัดนะคะสวัสดีค่ะ
ซิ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 โตประเทศไทย ซิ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 โตโตไว